สวัสดีค่ะ ศศิธร พงษ์อดิศักดิ์นะคะ หัวหน้าแผนก Private Enterprise ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลลูกค้าที่กำลังเติบโตทางด้านธุรกิจค่ะ หนึ่งในแนวทางที่จะช่วย support การเติบโตทางด้านธุรกิจนะคะ ก็คือการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หรือว่า IPO ค่ะ KPMG Private Enterprise มีทีมงานที่เรียกว่า IPO Readiness Team ซึ่งเป็นทีมงานที่ครบวงจร ประกอบด้วยที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย ภาษี ที่ปรึกษาทางด้านการบริหารความเสี่ยง การควบคุมภายใน ที่ปรึกษาทางด้านตลาดทุน และตรวจสอบบัญชีค่ะ ด้วยประสบการณ์ของทีมงาน ทีมงานทราบว่าผู้บริหาร ผู้ประกอบการจะต้องพบเจอ Key Challenge ในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงของการกำหนดทิศทางธุรกิจ การวาง Business Strategy การปรับระบบงาน ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้าน หลังบ้าน มาตรฐานบัญชี เพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางของธุรกิจ ตลอดจนการจัดเตรียมบุคลากร เพื่อให้สอดรับกับธุรกิจที่กำลังเติบโตค่ะ ในมุมมองของ KPMG เรามองว่าทุกธุรกิจมี value แล้วก็มีศักยภาพ แต่จะทำอย่างไรที่จะดึงศักยภาพของบริษัทออกมาให้ประจักษ์แต่สายตาของนักลงทุน และสร้างความโดดเด่น ตลอดจนสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งได้ ดังนั้นการมีทีมงาน IPO Readiness ที่มีประสบการณ์ เดินเคียงข้างผู้ประกอบการไปตลอดเส้นทางของ IPO จะสามารถสร้างการเติบโตทางธุรกิจ และเสริมสร้าง value ให้กับองค์กรได้ค่ะ